สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานครับผม วันนี้นะครับ พบกับผมอีกแล้วครับ บ่าวลูกข้าวเหนียวครับ กะสิมาแบ่งปันนะครับ ประสบการณ์ในการเลือกซื้องัวนะครับ ว่าเฮาสิเบิ่งอายุงัวจั่งใดครับ ตอนนี้ตลาดก็เปิดแล้วนะครับ หรือแม้แต่การซื้อขายออนไลน์นะครับ ก็ยังคึกคื้นคือเก่านะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่จะต้องรู้นะครับ ก็คือการเบิ่งอายุงัวนะครับ งัวแต่ละตัวเนี่ยอายุประมาณส่ำใดนะครับ ตอนนี้นะครับ งัวส่วนใหญ่นะครับ คือเป็นงัวบ้านเฮาเนี่ยนะครับ ไทบ้าน หรือว่างัวที่บ่ทันจดเอฟนะครับ งัวบราห์มันลูกผสมนะครับ บางครั้งนะครับ การที่เฮาจะไปซื้องัวนะครับ เฮาก็อยากได้ตัวงัวนะครับ สมกับราคานะครับ อายุบ่แม่นว่าตั๋วว่างัวลูกหนึ่งลูกสองสิครับ แต่ว่างัวลูกสามลูกสี่แล้วนะครับ เฮาก็คือสิบ่อยากจ่ายเงินซื้องัวนะครับ ในราคาที่มันจนเกินไป แล้วเฮาถูกหลอกนะครับ หรือว่าเฮาถูกตั๋วถูกต้ม คือว่าแหละครับ บางครั้งเฮาเองนะครับ คนซื้องัวนะครับ เงินซุมื้อก็หายากครับ เงินหมื่นเงินแสนนะครับ แต่ว่าเฮาก็อยากได้ของนะครับ ที่มันมีคุณภาพสมกับราคานะครับ บ่แพงก็ซ่างครับ ขอแค่มันสมกับตัวงัวนะครับ คือเฮาบ่ได้ถูกตั๋วว่างัวลูกหนึ่งลูกสองครับ แต่ว่างัวมันอายุมากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้นะครับ งัวหลายๆตัวหลายๆฟาร์มนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดก็คือเพิ่นเฮ็ดหัวโล้นนะครับ เป็นงัวหัวโล้นนะครับ เพิ่นขุดเขานะครับ คือสิ่งนี้ครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเฮาต้องเบิ่งเป็นนะครับ สิ่งที่เฮาจะเบิ่งเบื้องต้นนะครับ ก็คือเฮาสอบถามนะครับ ขั้นแรกคือเฮาสอบถามเจ้าของงัวก่อนนะครับพี่น้องครับ ว่างัวจักปีแล้ว มีจักลูกแล้วนะครับ สิ่งที่เฮาต้องถามเนาะ เพราะเฮาอยากฮู้ว่างัวมันจักปีแล้ว มันบ่เฒ่าจนเกินไป มันสมราคาที่เฮาซื้อนะ หลังจากที่เฮาถามแล้วนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ หรือแม้แต่เฮาจะซื้อออนไลน์นะครับ หรือแม้แต่เฮาจะซื้อในสนามงัวนะครับ ให้เฮาเบิ่งฟัน การเบิ่งฟันมีเบิ่งได้จั่งใดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตามภาพนะครับว่างัวแข้วคู่นะครับ แข้วคู่คือมันมีสองเล่มนะครับ นี่ครับ คล้ายๆแข้วนะครับ แข้วคู่นะครับ คือฟันแท้นะครับ แสดงว่างัวตัวนั้นอายุ 2 ปีนะครับ งัว 2 ปีแสดงว่ามันเป็นงัวสาวอยู่แม่นบ่ล่ะครับพี่น้องครับ ถ้าหากว่ามันมีสองคู่นะครับ ก็ประมาณ งัวตัวนั้นก็ประมาณ 3 ปีครับพี่น้องครับ ประมาณ 3 ปี ถ้าหากว่างัวมีลูกลูกหนึ่งนะครับ มันจะมีแข้วนะครับ แข้วล่างหรือแข้วบนก็ซ่างนะครับ พี่น้องอาจจะเบิ่งแข้วฟันบนหรือฟันล่างก็ได้นะครับ ถ้ามีสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ สี่เหลี่ยมใหญ่ๆแสดงว่างัวตัวนั้นอายุประมาณ 3 ปี ถ้างัว 3 ปีแสดงว่างัวตัวนั้นน่ะมีลูกมาแล้วลูกหนึ่งแม่นบ่ล่ะครับ ถ้าลูกสองนะครับ ก็แสดงว่ามันมีหกเล่มแม่นบ่ล่ะครับพี่น้องครับ ถ้าลูกสองก็คืองัวอายุประมาณ 4 ปีนะครับเนาะ มีประมาณหกเล่มนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นลูกสี่ ลูกห้า ลูกหกไปนะครับ แข้วมันก็จะค่อยก่อนๆนะครับ ก่อนแล้วก็สึกหรอลงไปเรื่อยๆนะครับ แข้วมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าถึงจุดนั้นนะครับ พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอานะ เบิ่งหนัง เบิ่งความสมบูรณ์ของงัวครับ บางตัวอายุหลายก็ซ่างนะครับ ตามฟาร์มใหญ่ๆพี่น้องจะเห็นว่างัวอายุเป็น 10 กว่าปีนะครับ งัวบางตัวเห็นลูกเป็น 10 กว่าตัวนะครับพี่น้องครับ กว่ามันสิล้มสิตายไปนะครับ ขอแค่เฮามีการบริหารจัดการ มีการบำรุงนะครับ ให้เพียงพอนะครับ งัวเฮาก็สามารถที่จะมีลูกได้เป็น 10 พุ้นแหละครับ 10 กว่าโตครับ ผมเห็นฟาร์มใหญ่ๆที่เพิ่นออกคลิปนะครับ เพิ่นว่ามีลูก 14 15 โตครับพี่น้องครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ มือใหม่เฮาก็ต้องสามารถที่จะเบิ่งได้ด้วยตนเองนะ เพราะว่างัวหลายๆโตหลายๆฟาร์มนะครับ เพิ่นบ่ได้จด F นะครับนะ เพิ่นบ่ได้จด F นะครับ การจด F ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันเบื้องต้นนะครับ ว่างัวตัวนั้นอายุจักปีนะ สมมุติว่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เบิ่ง พี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ งัวอยู่ฟาร์มผมนะครับ ส่วนมากเป็นงัวหัวโล้นนะครับนะ ถ้าเบิ่งด้วยตาเปล่าพี่น้องบ่รู้นะครับว่างัวตัวนั้นอายุจักปีนะครับ เพราะว่าเฮาต้องถามเจ้าของฟาร์มก่อนว่าจักปีแล้วนะครับ แล้วเฮาก็ต้องมาเบิ่งนะครับ เบิ่งฟันนะครับ หัวโล้นสิเฮาบ่ฮู้เลยครับว่ามันจักปีนะครับ ถามว่ามีเขานะครับ เฮาก็สามารถที่จะเบิ่งได้นะครับเนาะ เพราะว่ามันถ้าหากว่ามีลูกตัวหนึ่งมันก็จะมีว่าเป็นพักเป็นพักไปเรื่อยนะครับนะ ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งงัวอยู่ฟาร์มผมนะครับนะ ผมอยู่คนเดียวอาจจะบ่ถนัดปานใด มาพี่น้องเบิ่งก่อน มาเป็นนางเอกประจำช่องนะครับ ให้พ่อเบิ่งปากหน่อยนะ ให้พ่อเบิ่งแขนหน่อยนะ แป๊บนึง แป๊บนึงนะ พี่น้องครับ เห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ คือสี่เหลี่ยมนะครับ แสดงว่างัวตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับพี่น้องครับ ประมาณ 3 นะครับ 3 ถึง 4 ปี ก็แสดงว่างัวตัวนี้มีลูกแล้วนะครับ จะเป็นเข้าตัวที่ 2 แล้วนะครับ จะเป็นตัวที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นความจริงนะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าลูกที่ 2 เด้อนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับว่าลักษณะมันเป็นจังไดครับ งัวอายุประมาณ 4 ปีนะครับเนาะ 3 ถึง 4 ปีครับ พี่น้องเบิ่งความสดความสมบูรณ์นะครับ ผมให้เบิ่งแข้วแล้วเมื่อกี้นะครับ ถ้าหากว่าเจ้าของงัวเพิ่นตั๋วเป็นลูกตัวแรกนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ เฮาเบิ่งนมนะครับ <laughs> นมน้อยๆนะ แต่ว่าฟันที่เพิ่นมีนะครับ คือฟันแท้นะครับ สองคู่นะครับ หรือว่าสี่เหลี่ยมนะครับ เฮาเบิ่งนะครับ จะเบิ่งฟันบนฟันล่างก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ผมเบิ่งเมื่อกี้ผมเบิ่งฟันล่างนะครับ ก็แสดงว่างัวตัวนี้เป็นตัวลูกที่ 2 ในท้องนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันท้องแล้วแหละครับ อัลตราซาวด์แล้วนะครับ นะครับ คือวิธีการเบิ่งเบื้องต้นนะครับ คือผมจับ <laughs> กล้องอยู่คนเดียวนะครับ การเบิ่งฟันอาจจะบ่สะดวกปานใดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้พี่น้องได้เบิ่ง วิธีการเบิ่งมันเบิ่งจังไดนะครับ เฮาสิบ่ได้ถืกตั๋วถืกต้มนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเปิดเบิ่งแล้วนะครับ มีอยู่สองเล่มนะครับ เหลี่ยมใหญ่ๆอยู่สองเล่มนะครับ แล้วก็เหลี่ยมที่เหลือก็เป็นเหลี่ยมน้อยๆลงไปนะครับ แสดงว่างัวตัวนี้เป็นงัวลูกแรกนะครับเด้อ ตัวนี้เป็นงัวลูกแรกนะครับ หัวโล้นนะครับ หลังจากที่เฮาเบิ่งฟันแล้ว ให้พ่อเบิ่งฟันมาก่อนนะ ให้เบิ่งกัน นี่ครับพี่น้องครับ มีสองเหลี่ยม แป๊บนึง นี่ครับพี่น้องครับ มีสองเหลี่ยมนี่ครับ <laughs> มีแข้วใหญ่สองเหลี่ยม <laughs> คืองัวตัวนี้นะครับ อายุประมาณ 2 ปีนะครับ เมื่อกี้ผมให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าวิธีการเบิ่งแข้วงัวเบิ่งจังไดนะครับ นี่คือหลักการเบื้องต้น วิธีการเบิ่งอายุงัวนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะสาธิตว่าการเบิ่งตำหนิงัวอย่างอื่นเนี่ยเบิ่งจังไดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมอยากเฮ็ดคลิปสั้นๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าการดูอายุวัวนะครับ มันแตกต่างกันจังไดในงัวหัวโล้นนะครับ <laughs> เพื่อที่จะบ่ได้มีปัญหานะครับ ซื้องัวให้สมราคานะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ เงินที่เฮาจ่ายไปนะครับ มันต้องสมราคา บ่ถืกตั๋วถืกต้มนะครับนะ <laughs> นี่คือหลักการเบื้องต้น เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่างัวมีเขา เขาเบิ่งจังได ไปเบิ่งนำกันครับ ถ้าเป็นงัวมีเขานะครับ เฮาก็สิเบิ่งง่ายนะครับ ว่ามันจะเป็นพักนะครับ เป็นพักออกมานะครับ ตัวนี้ก็มีสองพักนะครับ คือตัวนี้จะเป็นลูกสามในท้อง คือวิธีการเบิ่งงัวมีเขา มันจะเบิ่งง่ายครับพี่น้องครับ การเบิ่งงัวมีเขานะครับ มันจะเป็นพักเป็นพักเป็นพักนะครับ เป็นวงนะครับ เรียกว่าเป็นวงเป็นวงนะครับ วงเขานะครับ ตามทฤษฎีเพิ่นว่าถ้างัวมีอายุเพิ่มมากขึ้นนะครับ แคลเซียมนะครับ มันก็จะลดลงบ่ <laughs> แต่ว่าถืกผิดก็ขออภัยนะครับ มันก็เลยมาเฮ็ดให้เป็นวงที่เป็นวงเขานะครับ เฮาเลยสามารถที่จะคาดการณ์อายุงัวได้ แต่งัวหัวโล้นนะครับ ก็แนะนำพี่น้องนะครับ ให้เบิ่งฟันนะครับ เบิ่งฟันเบิ่งแข้วเพิ่นนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นการประมาณอายุของงัวที่เฮาสิซื้อนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญครับพี่น้องครับ อย่าพลาดครับพี่น้องครับ สิ่งนี้ เอาครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมตั้งใจนะครับ ที่จะถ่ายทอดนะครับ การเบิ่งเบื้องต้นนะครับ พี่น้องที่เพิ่นมีความรู้หลายๆนะครับ มีประสบการณ์หลายๆ ก็สามารถแบ่งปันได้นะครับ ถ้าหากว่าผมเว้าถืกเว้าผิดประการใดนะครับ ก็ขอโทษขออภัย ผมก็เป็นคนเลี้ยงงัวมือใหม่คือกันนะครับ แต่ว่าผมอยากจะแบ่งปันนะครับ ความรู้ที่ผมมี ความรู้ที่ผมเข้าใจนะครับ มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังนำกันในช่อง YouTube ลูกข้าวเหนียวสาวอีสานครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กะบ่มีหยังหลายครับผม กะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ที่กดไลค์และกดแชร์ และก็กดติดตามให้ช่องลูกข้าวเหนียว ผมเองนะครับ บ่าวลูกข้าวเหนียวขอขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอกล่าวลาและสวัสดีครับ สวัสดีครับ